สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศเผ่าม้าบินโซนภูเก็ตนะครับ วันนี้ก็จะไปเที่ยว กระบี่กันนะ ไปอ่าวนางกัน โอเค ไปไปไปเขากำลังจะออกกันละ วันนี้ก็มี ของโซน ภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่นะครับ3จังหวัดนะ ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวอ่าวนางกันครับ ระยะทางวันนี้รวมๆน่าจะอยู่ประมาณ 200 โลได้มั้ง ไปกลับก็ 400 กิโลนะ ก็กำลังดี
ไม่ได้เอากล้องมา
<laughs> โอเคพี่ ไป ลืมเอากล้องมาเหรอ
ตัดใหม่แล้วเหรอ
ใช่ <laughs> โอเคครับ ไปกัน วันนี้ก็พาคนสวยมาด้วยนะขี่แรงมากไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราปิด อยู่ท้ายดีกว่าวันนี้ ไปกันครับ ไปกัน โอ้โอ ช่วงนี้ต้องเบาหน่อย <laughs> พี่ๆเขาเล็งกันแล้ว <laughs> ด่านชัดชัย ด่านชัดชัย โอ้โห ดูวันนี้มีฉลามมาด้วยนะ โหดโหดฉลาม ล้อมาเชสด้วย โอ้ มี200อ่ะ จังหวะเนี้ย <laughs> โอ้โห ไปเปิดกันแล้ว เอาตาม ตามไป เออติดอยู่ <laughs> อ่ะขอตามไปดูแล้วกัน ว้าว <laughs> สนุกมากไม่ได้นะวันนี้ มีสายซ้อนมาด้วย <laughs> ไปก่อนพี่ออยไปก่อน <laughs> หนีพี่ออยก่อน โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่า หมวก MT นะ แบบมันนิ่งจริงๆอะ งานที่คุ้นเคย <laughs> ดูพี่ลี่ก่อนวันนี้มาแบบชิวๆนะ อ่า นี่เสียไว้ ผมไม่ชอบจริงๆเลยอ่ะที่เขาขูดถนนอ่ะ แต่ถ้าสำหรับรถยนต์มันก็ ปลอดภัยนะเวลาฝนตกอ่ะแต่สำหรับมอไซค์ที่มันแบบ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคไปกันครับ แล้วฮะ <laughs> เอออันนี้น่าจะมารับชุดกระบี่นะครับ นู่นๆอยู่ข้างในบ้างก็มีแล้วเออตัดหน้าเขา โอเคไปกัน โอเค นี่ก็มารับชุดกระบี่กับพังงานะครับ แต่จะไม่รู้จะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวก็นั่นแหละตามๆเข้าไปนะ โอเคครับ สนุกสนุกนานๆครั้งได้ออกมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆแบบนี้ พอได้หายเซียน <laughs> เปิดทางใหม่เลย <laughs> <sighs> เปิดจุดใหม่เลยไปอัดกันอยู่นะ เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งพี่ เป็นไงมั่งเมื่อกี้ <laughs> มันดีเห็นหมอบมาแบบโอ้โห <laughs> ยังโหด <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวแวะพักกันก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย <laughs> วันนี้พาสายซ้อนมาด้วยนะขี่แรงมากไม่ได้ โอเคสวัสดีครับ โอเคไปพร้อมแล้วไปกันครับ วันนี้ก็มารับชุด กระบี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวอ่าวนางกัน รวมๆวันนี้ก็น่าจะมีสัก50 คันได้นะ40-50 คัน โอเคไปกันครับ ไป แต่ว่า ขออยู่กลุ่มหลังแล้วกัน <laughs> ขออยู่กลุ่มหลังแล้วกันวันนี้ รถใครแรงก็ไปก่อนเลยครับ <laughs> ไป <laughs> บางตัวรถแรงครับบางตัว <laughs> โอ้สนุกสนุกบรรยากาศนี้สนุก คิดถึงบรรยากาศนี้จังเลย 3-4 เดือนมีครั้งนะบรรยากาศแบบนี้ <laughs> โอเคไปกัน <laughs> บรรยากาศยังโหดนะครับวันนี้ เออสนุกนะสนุก โอเคดูยาวๆแล้วกัน <laughs> เออ โซนนี้เปลี่ยนผิวถนนใหม่ด้วยนะ ดูบรรยากาศกันครับ ผิวถนนดีด้วยอะ เนี่ย เกือบหลุดโค้ง ว้าววันนี้ก็ feel ดีมากนะเออ feel แบบ สนุกอ่ะ <laughs> โคตรสนุกอะครับ <laughs> ยังโหด ยังไงครับยังไง แวะคาเฟ่เหรออ๋อน่าจะแแวะคาเฟ่นะ เฮ้ยเคยมาแล้วเนี่ย เคยมาครั้งหนึ่งคาเฟ่บ้านต้นไม้ไหม ผมว่าใช่อ่ะ ผมจำได้ผมเคยมาครั้งหนึ่งนะตรงเนี้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่กัน อันนั้นอยู่ข้างหน้านู่นนะ อันนี้เราจะไป ภูทาราภูทารา โอ้โห โอ้โห โอ้ยฝุ่นตลบ <laughs> เต็มเต็มกลิ่นไอธรรมชาติ <laughs> เต็มเสื้อเลย น่าจะดีนะ ดูทรงแล้วก็ จอดแบบนี้เลย เอาง่ายว่า <laughs> เอาง่ายว่าเลย โอเคเดี๋ยวแวะไปกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็ ออกมาเจอกันข้างนอกแล้วกันเอาบรรยากาศตอนขับขี่นะสวัสดีครับ โอ้รถพี่แกก็แบบโหดเกิน โอเคสวัสดีครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้วอิ่มแล้วนะ เติมพลังเรียบร้อย ลุยต่อครับ สถานีต่อไปอ่าวนางนะจังหวัดกระบี่ไปกันครับ โอ้สวย S1000 พี่เขาจับสดมาเลยนะตัวนั้นอ่ะ เมื่อฮะ ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเขาด่า <laughs> โอเคไปกันครับ ผมเห็นเมื่อก่อนช่วงเมื่อสัปดาห์ก่อนมั้งเพจ MM Bike นะเขาลงอ่ะ คันนี้นะครับเนี่ย600,000นะ600,000จัดสดมาเลย อย่างสวยโอเคไปกันครับ <laughs> โอเค โอ้โหฝุ่นตลบอีกแล้วงานนี้ โอเคไปกันครับ <laughs> โอ้โอ อ๋อได้เสื้อมาด้วยนะนี่แถมเสื้อแถมเสื้อ ถึงว่าอยู่นะเมื่อกี้ขี่ตามตูดมาพี่แกหลุดโค้งบ่อยนะ <laughs> เออพี่แกบานโค้งบ่อยมากเลย <laughs> เออ เพิ่งได้รถมานะแต่แกจัดสดมาเลยอ่ะแบบ ล้อมาเชสนะเต็มระบบ <laughs> โอเคไปกันต่อครับ อ่ะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้มาถึงแล้วนะที่ อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับโอ้โอ เดี๋ยว นี่ น่าจะ มาจอดรถรวมตัวถ่ายรูปนั่งเล่นกันนะครับ นี่อ่าวนาง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะจุดหมายของทริปเราวันนี้นะ ที่นี่คืออ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ ดูบรรยากาศ ก็ประมาณนี้นะอ่าวนางเป็นอ่าวที่ เหมือนนักท่องเที่ยวเขาจะมาขึ้นเรือกันนะครับเป็นอ่าวเรือนะ ขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะกันนะ ที่กระบี่นะ โอเคเดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นกัน วันนี้ก็มากันอยู่ น่าจะอยู่ราวๆ 40-50 คันนะครับแต่ว่าผมเดินข้างหน้าไม่ได้เอาบรรยากาศด้านหน้าไม่ได้นะเดี๋ยวรถชนเอา <laughs> เดิน ดูท้ายแล้วกัน บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยตอนนี้ก็มาจอดรถนั่งเล่นพูดคุยกันนะครับ นั่งเล่นหาอะไรกินกัน <laughs> โอเคบรรยากาศก็ประมาณนี้นะวันนี้ ไป เดี๋ยวพาเดินไปดูจนสุดเลยนะ นี่ เด่นๆวันนี้ก็เห็นอยู่หลายคันนะแต่งเต็มๆสวยๆอ่ะฟอร์ซ่าคันนี้ก็เต็มนะ สุดๆคันนึงอ่ะ แต่ผมชอบโน่นเดี๋ยวไปดู MM Bike กัน <laughs> ไปไหนต่อครับ
รากงอกแล้วแล้วก็
หัวหน้าเผ่าฮะ
รากงอกก็ตอนนี้
ลากงอกแล้วใช่ไหม
ปักหลัก
3 โมงไหมกลับ
4
4 โมง 4 โมงโอเคครับ
ก็ไงครึ่งชั่วโมงถึงภูเก็ตอยู่แล้ว
<laughs> ไปดูคันนี้ก่อน เต็มลำ ยกสดมาเลยจากชลบุรี <laughs> นี่คันนี้ยกสดมาเลย โอ้ สวยอ่ะดูดิ ล้อมาเชสนะ อันนี้ส่งตรงมาจากชลบุรีนะพี่เขาเพิ่งได้มาน่าจะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ เออ บานโค้งไปหลายโค้งเลยคันนี้ โอเคไปดูกัน โอ้โหเอา R7 เหรอดูท้ายตอนแรกนึกว่า R6 R7 สวยไล่น็อตไทเท ปั๊ม เต็มเหมือนกัน อันนี้07 07หัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าโซน โซนภูเก็ต ไป โอเคบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นทะเลนะก็มานั่งเล่นรับลม พูดคุยกันนะ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ อ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับผม โอเคสวัสดีครับ จบแค่นี้นะมั้งจบดื้อๆนี่แหละ บายแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับ <laughs>